ครับท่านผู้จัดการธนา สหกรณ์การเกษตรอำเภอโนนสูงบ้านเอง
สหกรณ์ ครับ
ครับวันนี้ก็ได้เห็นได้ครับว่ามีของดีภาคใต้เอามาแจกจ่ายพี่น้องเองมีอะไรครับยังไงครับ มาซื้อมาหาราคาถูก
ด้วยเราส่งข่าวสารไปใต้เนาะนะครับไม่ว่าไปใต้ตั้งแต่ชุมพรจนถึงสงขลา
ส่งข่าวสารไปใต้ โอ้ฝีมือเลย
รอบนี้ก็เลยเอามังคุดนะครับจากอำเภอกงหลาจังหวัดพัทลุง
มังคุดจากกงหลากงหลาคืออำเภอใช่ไหม
จากกงหลา อำเภอกงหลา
จังหวัดพัทลุง
พัทลุง นะครับมาแล้วก็จะมีลองกองจากจังหวัดตรังนะครับ
ลองกองจังหวัดตรังดา
ครับครับมังคุดนี่ก็ จะเอามารอบนี้ประมาณ150ตะกร้าตะกร้าหนึ่งตกประมาณ 9กิโล
150 ตะกร้า 9กิโล
ครับเรามาขายตะกร้าละ300บาท
ถูกเนาะ
พอได้ค่าน้ำมัน เนื่องจากว่าเรารถเราวิ่งเปล่ามาก็เลยเอามังคุดมาช่วย
เป็นเก็บใหม่ๆเนาะ
เก็บใหม่ๆเลยครับลูกยังแดงอยู่เลย ยังแดง
<laughs> ก็ทิ้งหลายๆวันเนาะ
ก็มาถึงบ้านเราก็พอดีนะครับถึงบ้านเราเพราะว่าในการเดินทางใช้รถใหญ่นะครับเป็นรถ10ล้อพ่วงเพราะฉะนั้นก็จะใช้เวลาเดินทางประมาณ2วัน1คืนนะครับ
<laughs> จะมาถึงบ้านเองวันไหนครับ
ถึงบ้านเราน่าจะกลางคืนวันที่24เช้า 25วันครับ
24เช้า25มาซื้อมาหาได้ ตะกร้าขนาดไหนทำมือให้ดูหน่อยครับขนาด
ตะกร้าใหญ่เลยนะขนาดเนี้ย9กิโลอันนี้น้ำหนักนี่ไม่ได้รวมตะกร้านะน้ำหนักเฉพาะตัวมังคุด
9 กิโล ครับ ต้มคุดล้นๆนะ
นะครับแล้วก็ตะกร้านี้ใช้ประโยชน์ได้เยอะนะครับ
แจกตะกร้าได้
อ้าวก็รวมตะกร้าเลย
อ๋อตะกร้าแจกพร้อมอ๋อให้ถือไปโอเคครับ
รวมตะกร้าเลย แจกพร้อมครับ ก็เป็นตะกร้าที่เป็นก็เรียกตะกร้าก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับ
151
150ตะกร้า
150ตะกร้ามีตอนนี้ ได้ข่าวว่าจองดามีคนจองแล้ว
จองไปแล้ว 90เหลือ
จองแล้ว90หรือเท่าไหร่นะ
60ครับ
ลงที่ตะกร้าตะกร้าละ300นอกนั้นใครไปเวลาไปซื้อหาก็ไปก็
300บาท ไปที่สหกรณ์เลย
สหกรณ์ก็คือที่ปั๊มบางจากกันเนาะ
ครับตรงนั้นก็ได้ครับ
ตรงมันสี่เหลี่ยมใช่ไหมอันเดียวกันไหม
ครับบนเดียวกันที่เดียวกัน
ก็จะมีวางขายข้างหน้าเนาะเผื่อใครไปซื้อมา
ใช่ครับ หรือใครถ้าใครจองก่อนก็หมดแล้วหมดเลยเพราะว่ามารอบเดียว
อ่า
นะครับรอบเดียวเพราะว่าเราเองเราอยากจะอุดหนุนพี่น้องใต้ที่กินข้าวสารบ้านเรา
อืม อ่า ก็เอาสารเขาดีมารีบ้านเอง
ไปขายบ้านเขา
ไปขายบ้านเขาเอาของดีบ้านเขามาเผื่อแผ่บ้านเอง
ครับ ใช่
ใครแลกเปลี่ยนอ๋อโอเคดีจังเลย
ทีนี้อย่าง ลองกองเนี่ยด้วยความที่ เราเองเราตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขามี
ครับ
แต่ว่าก็จำนวนเนี่ยยังไม่แน่นอนลองกองเนี่ยยังไม่กล้าตอบว่าจะได้มาเท่าไหร่แต่เขาขายค่อนข้างถูกจริงๆลองกองเนี่ยเราขายกิโล25บาท
อืม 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 อืม
แต่ในท้องตลาดเนี่ยขายกัน50-60นะ
โอ้
เราขายก็25บาทเพราะว่าหนึ่งรถเราบรรทุกมาเองแล้วก็ เราเองก็ถือว่าเป็นการเชื่อมเขาบอกว่า
อืม
ข้าวสารลงใต้
อืม
ผลไม้ขึ้นอีสาน
อ่า
ก็จะเป็นสโลแกนที่เราทำกันอยู่ทุกวัน
อืม คาดว่าจะมาเมื่อไหร่ไอ้ลองกอง
มาถึงน่าจะเช้าวันที่25เช้าวันศุกร์
ประมาณ ไอ้ลองกองอ่ะ
เหมือนกันครับมาคันเดียวกัน
มาพร้อมกันเลย
มาพร้อมกัน
ลองกองโล25 บาท
25 บาท
อ๋อแต่
แต่จำนวนเนี่ยผมยังไม่แน่นอนเพราะว่าลองกองมันเป็นอะไรที่
ยังไม่มั่นใจอะ เสียง่ายไหม
คือมันต้องรีบเก็บ
รีบเก็บ
รีบเก็บแล้วรีบเอามา
รีบเอามารีบกิน
ใช่
ไม่นานมันจะอาจจะไม่ดีเนาะ
ใช่จริงๆโดยปกติลองกองเนี่ยเวลาเขาบรรทุกมาส่วนใหญ่ก็ใช้รถเล็กแต่เนื่องจากว่าเราเป็นรถบรรทุกใหญ่
มี อืม อืม
เราก็จะใช้รถเราบรรทุกมาเลย
วันนี้ก็
ครับรอบที่แล้วเอามาประมาณ400โล ครึ่งชั่วโมง
หมดปุ๊บ
หมดครับ ว่าค่อนข้างถูก
ยังไงก็ไปติดต่อก็สหกรณ์เนาะ
สหกรณ์ครับ
โอเคครับ
เบอร์ผมก็ได้ครับ 0987491459
ผู้จัดการชื่อเล่นชื่ออะไร
ผู้จัดการน้อยผู้จัดการธีรวัฒน์
ชื่อน้อยเนาะโอเคครับ
ครับ ยังไงก็ฝากด้วยครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับดีดีครับ